เอาจิตอยู่กับกายเมื่อไหร่เนี่ย เป็นความตั้งมั่นของจิตละเป็นสมาธิละ คือให้จิตมีอารมณ์อันเดียว ละ ให้เพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียวละ การเพ่งอาศัยอารมณ์ต่างๆเสีย ความคิดความนึกความรู้สึกต่างๆเนี่ยเป็นอารมณ์ต่างๆคิดไปเรื่องอดีตเนี่ยเรียกว่า ปุพพันตานุทิฏฐิ ความเห็นที่ปารภขันธ์ในเบื้องต้น ชอบคิดเรื่องอดีตอปรันตานุทิฏฐิความเห็นที่ปารภขันธ์เบื้องปลายไอ้พวกนี้ชอบคิดอนาคต คิดมาวางอย่าไปสนใจอยู่กับปัจจุบันถ้าโยมทำได้อย่างนี้นี่ จะ เดินจะยืนจะนั่งจะนอนก็ชื่อว่าเป็นสมาธิแล้ว นะจิตมีอารมณ์อันเดียว การเดินจงกรมไม่ใช่ว่าจะต้องท่าทางอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เกี่ยว นะ คนนอนป่วยก็เป็นสมาธิได้ พระศาสดาบอกว่า ภิกขุแม้นอนอยู่เนี่ย แต่ถ้าเธอนั้นเมื่อเกิดความครุ่นคิดในทางกามทางพยาบาททางเบียดเบียนขึ้นมา ภิกขุที่นอนอยู่เนี่ยก็ไม่รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้สละทิ้งไปถ่ายถอนออกบรรเทาไปทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือ ภิกขุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังนอนอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ กระทำความเพียรเผากิเลสรู้สึกกลัวต่อสิ่งลามกเป็นผู้ปรารภความเพียรอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด เห็นไหม รูปแบบร่างกายเนี่ยไม่จำกัดเลย จะทำอะไรก็ได้ใจอยู่ที่ใจ นะ คุมใจความเพียรเอามาคุมใจไม่ใช่มาคุมกายให้มีท่ายกย่องย่างอะไรไม่เกี่ยวนะมันปรุงแต่งขึ้น คนไปสร้างสรรค์กันขึ้นใหม่ ผู้เจ้ามีตรัสไหมภิกขุทั้งหลายเธอยกย่องอย่างนี้นะท่าทางอย่างไม่มีไม่มี นะ การจะสอนแบบใดต้องมีพระสูตรมีพุทธวจนะรองรับว่าพระองค์เคยตรัสสอนไหม ไม่มีตรัสสอนวาง เรากำลังมาฟังพระพุทธเจ้า เหมือนว่าพระเจ้า บอกอะไรเราจะทำอย่างนั้นน่ะ เหมือนโยมเป็นปัญจวัคคีย์วันนี้ มาเจอแต่พระพุทธเจ้า ก็ถามเลยพระพุทธเจ้าสอนอะไรยังไง ตรัสรู้อะไรทำยังไง พระพุทธเจ้าก็บอกตรงๆมาเลย